สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGlomKitGame วันนี้GlomKitGameจะพาไปรีวิวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐม ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี งานนี้จะมีคนมาเยอะมากทุกๆปี ซึ่งจะทำให้หาที่จอดรถยากมาก แต่วันนี้โชคดีGlomKitGameวนรอบองค์พระและเลี้ยวเข้าไปทางถนนรถไฟ แล้วเจอที่จอดอยู่ริมคลองชุมชนตลาดบน อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปองค์พระจากกรุงเทพก็คือว่าจะเดินตามถนนเส้นนี้ แล้วก็จะวิ่งมาเรื่อยๆจนถึงองค์พระ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการขับรถทางเดียวก็จะวนไปรอบองค์พระ แล้วก็จะมาเลี้ยวซ้ายจากตรงกำแพงของตลาดองค์พระทางนี้ แล้วก็เข้าไปถึงชุมชนตลาดบน แล้วก็ที่GlomKitGameไปจอดเนี่ยก็จะอยู่ริมคลองทางเส้นสีเขียวที่ไฮไลท์อันนี้ แล้วเวลาเดินก็จะเดินเข้าไปในองค์พระด้วยเส้นนี้ พอออกจากรถเดินไปนิดเดียวก็จะเจอร้านขายขนมปังปิ้งอยู่เจ้าหนึ่ง ก็ซื้อกินดูก็อร่อยดี หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปทางองค์พระ ซึ่งก่อนจะเข้าไปในรั้ววัด ก็จะเห็นร้านขายอาหารหลายๆร้าน จากตลาดโต้รุ่ง องค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งปกติขายอยู่ภายในรั้ววัด แถวตลาดล่าง แต่ช่วงเทศกาลก็ย้ายออกมาตั้งริมรั้ว GlomKitGameจึงไปกินหอยทอดนายผอม ซึ่งหอยทอดนายผอม แป้งบางกรอบกำลังดี แล้วก็สั่งผัดไทยมากิน ตัดกำลังก่อนจะเข้าไปหาของกินต่อในร้านที่วัด
เฮียพี่ไปไหนอะของพ่อ แบ่ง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 กับพ่อแบ่งกับพ่อ มันลืมไปว่าที่เนี่ยมันไม่ค่อยมี
หอยทอดสองเลย
หอยทอดสอง
กินไหวใช่ไหมเด็กยังไม่ได้กินอะไรมา
เด็กยังไม่ได้กินจ้าอ่ะกินกันไปจ้า
แล้วก็ผัดไทยหนึ่งนี่นะ
เออผัดไทยหนึ่งเอาอ้าวยังไม่มีใครจับกล้องเลยนะเนี่ยกินนี่ไม่ชิมเลยเหรอไม่ชิมเลย
ไม่รู้กี่รอบแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
โอเคไม่มีใคร
ไม่เรากินกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกิน
แม่กิน
ข้างในกินจิ๊บจิ๊บจิ๊บได้
โอเคไม่กินอันเนี้ย
แบ่งกัน
ให้อยู่ไปหยุดเลย
เนี่ยเอาส้มดิน้องค่ะไม่ของลงใส่แป้ง
นี่มันไข่เลย
ใช่มันใส่ไข่โฟมแกนี่หนักหนักหนักน้ำ ของน้องเกมเนี่ย
แซ่บๆเลย อะไรอ่ะ
หัวปี อ๋อไม่เป็นไร เอาเกม
หมดเลย
เกมผัดไทยอร่อยไหมเกม
มีบ้านเกม
แล้วก็หอยทอดอร่อยไหม เกมอร่อยไหมผัดไทยอ่ะ งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันสักการะบูชาองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งถือเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เทศกาลนี้ไม่เพียงเป็นโอกาสในการแสดงความเคารพบูชาต่อพระพุทธศาสนา แต่ยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมและประเพณีที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน บริเวณงานจะคึกคักไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ ประดับประดาล้อมองค์พระปฐมเจดีย์ สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความอบอุ่น ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศเพื่อร่วมพิธีสำคัญเช่นการเวียนเทียน การสวดมนต์ และการทำบุญตักบาตร โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่องค์พระปฐมเจดีย์สว่างไสวด้วยแสงไฟ ยิ่งทำให้ภาพของเจดีย์ดูงดงามและขลังอย่างบอกไม่ถูก นอกจากนี้เทศกาลนี้ยังเป็นโอกาสดีในการสัมผัสวิถีชีวิตและอาหารพื้นบ้านของนครปฐม ภายในงานมีซุ้มขายอาหารขนมไทยหลากหลายชนิด เช่นข้าวหลาม ขนมถ้วย ลูกชิ้นปิ้งน้ำตาลสด และอีกมากมายที่หาได้ในเฉพาะท้องถิ่นนี้ ยังมีสินค้าหัตถกรรมและของที่ระลึกที่เหมาะสำหรับซื้อกลับไปเป็นของฝาก หรือเก็บไว้เป็นความทรงจำเกี่ยวกับงานเทศกาลนี้ สำหรับเด็กๆ ก็มีโซนกิจกรรมและของเล่นที่ทำให้ครอบครัวสามารถสนุกสนานร่วมกันได้ ในขณะเดียวกันยังมีการแสดงพื้นบ้าน การแสดงดนตรี และโชว์วัฒนธรรมไทยที่สอดแทรกความรู้และความสนุกสนาน การเดินทางมาร่วมงานนอกจากจะเป็นการแสดงความศรัทธาแล้ว ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและชุมชน ผู้คนต่างมารวมตัวกันในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข และความอบอุ่นใจ เทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ไม่ใช่เพียงแค่งานบุญธรรมดา แต่ยังเป็นโอกาสที่เราได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ วัฒนธรรม และความทรงจำดีๆ ที่ไม่อาจหาได้จากที่อื่น ใครที่ยังไม่เคยมางานควรหาโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง เพราะที่นี่คือหนึ่งในเทศกาลที่สะท้อนความงดงามและคุณค่าของวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกไปกับเราในคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามGlomKitGame เพื่อให้เป็นกำลังใจกับพวกเรา และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อทุกคนครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ